เราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะเราแค่
อืม
ให้เห็นความสามัคคีของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ย เราก็ต้องสู้ยิบตา
พี่พศค่ะสำหรับซีนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยโดนอะไรมาคะ
ก็ต้องโดนนะครับเพราะว่าคนให้ความร่วมมือเยอะมาก
เออ
กระเทยไทยให้ความร่วมมือเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะเราแค่
อืม
ให้เห็นความสามัคคีของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ย เราก็ต้องสู้ยิบตา
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาไปอ่ะเขาคงไม่ได้ไปเจตนาฆ่าหรอกเขาคงไปใช้ให้เห็นว่าอย่ามาหมิ่นอย่าศักดิ์ศรีกันนะ
อืมอืม
ใช่ไหมช่วยพูดหน่อย
คือจะบอกว่าพี่พชร์เนี่ยไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง แต่เพียงแต่ว่าแค่อยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยให้ทุกคนได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลามีอะไรแล้วคนไทยไม่ทิ้งกัน
อ่า
โดย
แต่เจ๊ก็ทราบข่าวมานะ
ว่า
ว่าจะแถว
ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์1,000 กว่าคนกำลังซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทย น่าจะถึงประมาณอาทิตย์หน้า
จะมาดูหอแต๋วแตกเหรอคะ
จะมาลุยพวกมึงอ่ะ
จะมาดูหอจะแตกเหรอ
ดูหัวแตก
เออ
จะมาดูหอแต๋วแตกในวันที่ 14 นี้
อ่า
แต่ว่าในหนังจะเห็นอะไรบ้างคะในหนัง
เออ
อันนี้เหรอครับ
ซีนที่เพิ่มมา
ในหนังก็จะเห็นว่าความสนุกของหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์แล้วก็ซีนนี้ก็จะเห็นว่า
unseen อันนี้ unseen เลย
อ่า
เดี๋ยวดูต้องไปดูเองเพราะบอกไปเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์
เออ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะลิงก์กันได้กับที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหมคะ
มันต้องไปดู
เชื่อเถอะไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่พจน์อานนท์ทำไม่ได้
เออ เออมันเป็นความกดดันไหมพี่บอลเพราะว่า14จะเข้าโรงแล้วแต่ว่า
ไม่กด
ยังอยู่ตรงนี้กันอยู่เลย
ก็ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตัดใส่
ไม่เผลอตัดวันนี้เลยนะ
เออ
ถ่ายปุ๊บตัดวันนี้เลย
ตัดซีนนี้
เออ
เพราะต้องไปลงเสียงลงอะไรอีก
แล้วเรา นัดคนตัดเวลาตี 3
อ่า
เพราะเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเอาไปเดลี่เสร็จแล้วก็ไปตัดเลย
ค่ะ
แต่รับรองลิงก์กันแน่ๆลิงก์กันได้อยู่แล้ว
เออเออ
แล้วสมมติถ้าพรุ่งนี้มีตีกันอีกทำไมอะคะ
ส่งก่อนเซนเซอร์ทันคุยกับเล็บ
พรุ่งนี้มีตีกันอีก
มีเรื่องอีกอะ
ก็ถ่ายฉากมาวันมะรืน
ถ้าเอก
อ่า
คือตีวันนี้ถ่ายฉากมะรืนนี้พรุ่งนี้ถ่ายสลับกันไปมึงตีกูก็ได้กูก็ถ่ายได้ทุกวัน
เออ เออ <laughs>
อ๋อกล่องเซนเซอร์ก็นัดวันเซนเซอร์ไปแล้วจริงๆหนังเรื่องนี้เซนเซอร์ไปหมดแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็ผ่านได้15บวกแต่ตอนนี้เราจะไปขอเซนเซอร์อีกรอบหนึ่งโดยที่จะเอาฉากนี้ใส่เข้าไป
อืม อ่า
เราจะขึ้นได้ว่ายุติความรุนแรง
อ่า
กระเทยไทยยุติความรุนแรง
เออ
ด้วยฉากตีกัน
<laughs> เอออ่ะ
ฝากถึงพี่กระเทยนิดนึงไหมคะซีนนี้น่ะ
ก็หนูว่าซีนเนี้ยจริงๆแล้ว ยินดีนะและก็ดีใจที่จะได้มาเล่นในซีนเนี้ยหนูเป็นคนที่เสพข่าว
อ่า
และเป็นคนที่เสพเรื่องราวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละอย่างที่บอกว่า กระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันมีความสวยเลิศเชิดหยิ่งใส่กันก็จริงแต่ในเมื่อเราต้องรวมพลังกันหนูว่า ใครก็ทำร้ายประเทศไทยไม่ได้โดยเฉพาะกระเทยไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ในฐานะนักแสดงลำบากใจไหมคะกับแบบบทก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเพิ่มเติมมากมาย
ไม่เป็นไรวันนี้เจ๊มีบทบาทเป็นห้ามอย่างเดียวเท่านั้น
เออ
เจ๊จะบอกว่าห้ามใช้ความรุนแรง
เออ อ่า
แต่ที่หนักใจ
จิ ห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจคืออีนี่
อ่าแพนเค้กทำอะไร
จะเป็นตัวน็อตมีไง
อ่า
ตัวน็อตมีไงคือตัวรับตีนไง
เออ อ๋
ตอนแรกคิดว่าเอ้ยพี่พศบอกโก้เดี๋ยวจะมาถ่ายเนี่ยอันนี้นะคิดว่าจะเป็นอีแพนเค้ก
อ อ่า
แล้วก็จะมาจับเจ๊แต๋วเพื่อจะมาลุย
อ่า
no มึงเป็นน็อตมีมึงตัวรับตีน
อ่า
เตรียมใจยังไง
ปกติพี่พศไม่
อะไรนะ
มีบทไม่ใช่เหรอ
คือวนพี่ๆอะไรนะ GPQ LBT เบาๆหนูหน่อยนะ
เออพี่โก
คือตอนเนี้ยเมียไปต่างประเทศกลับมาขอให้หน้ามันยังเหมือนเดิม
เออพี่โกกลัวผิดคิวไหมเพราะว่าหลายๆเออ
โอ้โห แล้วจริงๆเอาตรงบางคนก็ไม่ใช่นักแสดงจริงๆไง
เออ
คือ รบกวนคุณพระนนท์แหละ
อ่า
กำกับให้ดีว่า
อ่า
เอาแค่ไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ว่าสั่งคัดแล้ว
อ่า
บางคนไม่รู้ก็ยังตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
เออเออ
ก็คือขอให้เหลือซากกลับบ้านมั่ง
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าฉากเนี้ยเอาเป็นแบบว่าไม่ให้มันดูเป็นความรุนแรงก็แล้วกัน
เพราะว่าเรา
เออ
เพราะว่าเราไม่ใช่ความรุนแรง
เออแต่ว่า
เราเป็นกระเทยไทยค่ะ
อ่า
แอบถามนิดนึงในมุมของ
มากันเยอะประมาณ 200-300 คน
อืมอืม
จริงๆคือต้องบอกกันว่าด้วยตัวหนูเองหนูได้ดูข่าวแล้วก็ หนูรู้สึกขนลุกนะ แล้วพอพูดคำนี้ ถ้ากรุงศรีมีกระเทยไทยรับรองว่ากรุงศรีไม่แตก
เออ
จริงๆอันนี้คือแบบโอ้โหแบบ มันมากันแบบว่าเหมือนมืดฟ้ามัวดินแล้วก็แบบ
แต่ มันเป็นกระเทยไทยที่เหมือนเป็นรักกันมากอ่ะ
อ่า เออ
รักกันน่ะเพราะว่ารักใครเอ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้ว
จริง
เออ
แต่ถ้าเป็นกระเทยไท
กระเทย
ยฉะกัน
ก็แค่ดู
กูว่ายืนดูกันดีกว่า
คือตอนนี้ก่อนนี้เรารู้สึกว่ากระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันว่ากูสวยกว่ามึง
อ่า
มึงเลิกกับกูเหรอ
อ่า
จะมีความอิจฉากันนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าพอเอาเข้าตาจนจริงๆคือเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันหนูเชื่อว่า
อ่า
คนไทยยังรักกัน
ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงกับคำว่ากระเทยผ่านศึกคะจากวันนี้
โอ้โห 4 มีนาทุกๆปีจะเป็นวันกระเทยผ่านศึก
เออ
บอกเลยหนูว่าเป็นสถาปนาเป็นวันกระเทยไทยไปเลยจริงๆ
อ่า
หอแต๋วแตกก็รวม moment นี้เข้าไป
คือหนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกถ้าใครทันเมื่อ17 ปีที่แล้วจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเหมือนศิลาจารึก
ค่ะ
การบันทึกเหตุการณ์บ้านเมือง
เขาบอกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วเชื่ออย่างนั้นไหมคะ
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อมันมันก็สร้างกระแสไปอย่างนั้นแหละ
เออ
กูเห็นมันภาคสุดท้ายมา 3-4 ภาคแล้วจำได้ป่ะภาคที่มี
ประหลัดขิก
ประหลัดขีกอะ
มาลาคิกอ่า
ภาคที่มี
ที่เป็นยูนิคอร์น
ยูนิ
ภาค
อ่
คอร์น
นั้นคือ
า
มันประกาศเลยภาคสุดท้ายไม่ทำแล้ว
เออ
พอมีคนเอาตังมากองให้มามันก็ทำต่อ
อ่า
ไม่ภาคนั้นคืองอนกับหนู
อ่า
พี่พศยังงอนกับหนูก็แบบว่าตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันแล้วแบบว่า เขียนให้มึงตายแม่งเลย
เออ
ภาคสุดท้ายกับพี่แพนเค้กแล้วก็เอ้าตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
มันงอนกับมึงภาคนั้นเหรอมันงอนกับกูทุกภาค ก็ขับรถหนีกองถ่าย
นี่คือขับรถกลับบ้านโดยที่แบบว่า
ไม่บอก
พี่ลงเข้าถ่ายถักอ่ะไปไหนกลับบ้านแล้ว
ไปเรียกพี่ลงเข้าฉากกูขับเลยไปประมาณ10 กิโลแล้ว
เออ
นั่นแหละคือภาคนั้นน่ะคือหนูก็แบบก็งอนกับเขาแหละแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นมึงงอนนะใช่ไหมกูเขียนมึงตายเลย
เออ
ก็ภาคสุดท้ายปรากฏว่าพอไปทำหนังแล้วไปเสนอที่ไหนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้หอแต๋วแตก
อืม
ทำเรื่องนี้ไปเสนอไม่เอาอยากได้หอแต๋วแตก
อ่า
ก็ เดี๋ยวก็มาเล่นหอแต๋วแตกพี่หน่อยนะ
เออ
ก็ภาคที่แล้วมันตายภาคสุดท้าย
ตายไปแล้ว
ยมทูตจับผิดตัว
อ่า
ก็เรียกว่ากลับมาเพราะว่า
ของมึงโทษเฉยๆเหรอของกูเงินเด้งเข้าบัญชีแล้ว
จ่ายค่าตัวก่อน
เงินเข้าแล้วนะพี่ลอง
เออ
เอางี้หนูบอกเลยเลยเป็นนักแสดงคนเดียวของโลก
เออ
ถ่ายเรื่องนี้มันเอาเงินเรื่องหน้ามาใช้แล้ว หนูแปลกใจมากกับพจน์อานนท์นี่คือหนูบอกพี่ลง
เนี่ยไอ้เงินหอแต๋วแตกเนี่ยหมดแล้วนะหมดไปแล้วตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้ว
หมดไปแล้วนะ
เออ
อ๋อ
นี่ตอนนี้เอามา 500,000
ชดใช้ค่าตัว
ให้เงินเป็นเรื่อง
อุ้ยค่าตัวเยอะจัง
ครึ่งได้
หน้า
500,000นี่ไม่ใช่เต็มตัวไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
ตาโตเลย
ฮะ
ตาโต
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วไปแสนเดียว
เล่นเหมือนกันคิดเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน
อันนู้นไม่ได้ 500,000 เอา
ได้80,000
อ้าว
500,000นี่ไม่ใช่เต็มเรื่องนะครึ่งเรื่องด้วยนะ
ว้าย
เอามาเรียบร้อยแล้ว
ขิงด้วยขิง
ยอมไหมยอมไหมคะยอมไหม
อ่า
ยอม
ยอมไหมโอเค
อ่า
แต่ที่เรากลับมาทั้งหมดก็คือเพราะความรักแหละพี่เบย์เขา
ไม่ใช่เป็นความผูกพันกันพจน์อานนท์โกติจตุรงค์มันเป็นเหมือนพี่น้องกันแล้วด่ากันได้บางทีมันก็ด่าลุง
อ่า อ่า
บางทีมันก็ด่าเจ๊บางทีก็ด่าโก้บางทีโก้ก็ด่ากันไปด่ากันมาแต่ก็ทำงานกันไปตลอดเวลา
อ่า อืม อ่า
เวลาเขาด่าเขาด่าแรงไหม
ไม่ทำให้งานเสีย
เออ
ด่าแรงไหม ไม่เราด่ามันแรงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกล้าด่าเรา
เออ
พี่พศจะไหมจ๊ะ
แต่ลับหลังด่าเราแรงมาก
คือต้องบอก
มีคนบอก
ก่อนว่าตั้งแต่วันแรกที่หนูรับเล่นเรื่องหอแต๋วแตกเมื่อสมัย17 ปีที่แล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังทางเลือก หนูคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเพศที่3อ่ะ
อ่า
มันจะมีกลุ่มคนดูเหรอวะ
ตอนนี้เป็นทางหลัก
ถูกไหมมันเป็นมันคือปรากฏว่า17 ปีผ่านไปเชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยทำให้หนูมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่น
เป็นทางหลัก ค่ะ
อืม
คนนักศึกษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวมึงไปญี่ปุ่นคนดังเลยเหรอ
เออ
กูไปญี่ปุ่นเดือนกว่าไม่มีใครรู้จักกูเลย
<laughs> หรือว่าต้องแต่งแบบนี้หรือเปล่าลุงลง
ต้องแต่งเหรอวะ
เออลุงลงต้องใส่วิก
กูจำไม่ได้ไปถ่ายหนังเรื่องญี่ปุ่นไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
จริง จริงเหรอของหนูเนี่ยนั่งรถไฟไปญี่ปุ่นน่ะแล้วเด็กแบบประมาณแบบ14 15ติมาเต้แล้วก็ ให้เป็นแกกา
อ่า
แล้วก็
แพนเค้ก
เป็นเกกา
อ่า
ออแต๋วแตกอ่ะโหหอแต๋วแตก
อ่า
คนญี่ปุ่นรู้จักหอแต๋วแตกแล้วณปัจจุบันเนี่ยเวลาหนูเจอคุณพ่อคุณแม่นะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเป็นหนังกระเทยถูกไหม ตอนนี้กลายเป็นหนังครอบครัวไปแล้วนะ
อ่า
หนูเห็นเด็ก7 ขวบ8 ขวบจูงมือกับคุณพ่อคุณแม่มานี่พี่แพนเค้ก ลูกชอบดูมากเลยดูกับผมดูรู้สึกว่าเออเฮ้ย
อืม
พอ
ไม่ใช่เฉพาะกระเทย
ใช่
อ่า
เด็กผู้ชายอายุ 15-16 วัยรุ่นถ่ายคลิปทำสีเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยอย่างนี้เลยนะ
ไม่แหละก็เมื่อก่อนพี่ค่อมไงเขาก็พี่ค่อมด่าไอ้สัตว์หน่อยตอนเนี้ยพี่ก็เจ๊แต๋วด่า
ด่าเจ๊
เดี๋ยวก็ตาม
แต๋วด่าหน่อย
พี่ค่อมไป
แสดงว่า อุ้ย อุ้ยแสดงว่าถ้าภาคต่อๆไปก็เราก็ยังจะพร้อมเล่นอยู่ถ้ามี
พร้อมอยู่
มันอยู่จบ
มันพร้อมโอนมาล่ะ
พร้อม
มันพร้อมโอนไหมล่ะ
ถ้าเงินเข้าบัญชีมาก็
เออ ก็เล่นเหมือนเดิม
เล่นเหมือนเดิม